เอาละครับเสียงรอบๆตอนนี้ครับ นะครับสมศักดิ์นะครับจากเปียงจันทร์
เจอกับ
ของสมศักดิ์สีทองครับหมายเลข57ครับจากแก้วออฟโรดนะครับ โอ้ยจังหวะ ก็ติดหมายเลข57นะครับเข้ารอบไป โดย ครับของทาง ครับ ผ่านมาของสมศักดิ์บุรีนี่ก็โทเวอร์ครับคล้องเชือกนะครับแล้วไม่ติดเสาอีกฝั่งนะครับทำให้มีเวลาบวกไปด้วยอีก30 วินะครับ เยอะมากครับสนามนี้ครับ ไป ฝุ่นครับ
ครับ มีการโดดลงมาก่อนครับแล้วก็ ครับอย่างนี้สนุกแน่นอนอย่างนี้ถือว่าสนุกแน่นอนครับขึ้นมาพร้อมๆกันแบบนี้ ครับสำหรับ ตามมาด้วย
วงล้อของ กับคันนี้ครับ
ตาย ให้รถเข้าไว้ มาแล้วครับกำลังกลับเข้าด้านหน้าของตัวเขาเลยครับ กองเชียร์บุรีแล้ว
เรื่อยๆครับ
กองเชียร์เปียกกันได้เลย โอ้โหไปแล้วครับแล้วก็ของเชียร์ไป
ทีมงานเริ่มมองหากันแล้วครับจะชิงแชมป์แข่งแล้วครับ
แ
แชมป์เยอะเหลือเกิน
ชมป์เยอะเหลือเกินครับที่บ้านไม่มีถ้วยจริงๆไม่มีถ้วยแล้วตอนนี้ครับชนะกับมือชนะครับตาม ขอบคุณที่จากคนด้วยนะครับขอบคุณ ครับ ที่ดีครับขอบคุณที่ดีครับ ด้วยนะครับ ครับแล้วก็เข้ามาแล้วตัดสินใจเยอะวินดึงมือให้สูง
รอบนี้โคเลเวอร์ของพี่ต้องเจือครับเคลื่อนที่ขึ้นข้างนอกแล้วนะฮะ
บอกแล้วเมื่อกี้ไป turn ไป train เตยแต่ผมไป turn pro มาแล้วเวลามันวิ่งบนบกแล้วจะเยอะมือเยอะมือสูงเยอะมือสูงให้ เอาแล้วเจอเกี่ยวถูกต้องหนักที่เจอตอนนี้ครับหนักที่เจอตอนนี้แล้ว
จับสลิงเนี่ยนะครับ
เอาชัยรัตน์เป็นไร
โคเลเวอร์
ชัยรัตน์นี่น่าจะไปอัด โอ้โหเกมพลิกแล้วนะเพื่อน เกมพลิกอีกแล้วตอนนี้ชัยรัตน์นิ่งแบบนี้น่ากลัวนะครับน่ากลัวครับ
เพราะฉะนั้นนี่คะแนนนำนะครับจาก4สนามที่ผ่านมานำชนะที่คงอยู่แค่4แต้มครึ่งเท่านั้นเองนะครับ
วินเข้าไปพันอะไรหรืออย่างหรือเปล่านี่ครับแต่พี่เขาเดียวขึ้นมาแล้ว ตกลงเชียร์ใครวะเนี่ยเชียร์เป๊กอังเกิลหรือพี่ทองเจียไว้ให้เอาให้แน่ไว้ให้ เอาละครับชัยรัตน์เป็นอะไรเอ่ยน่าจะมีปัญหากับ วินแน่ๆ พี่ทองเจือ เอาแล้วมัน เก็บสลิงอยู่ครับโลสลิงมันฟูครับโลสลิงมันฟูครับสำหรับชัยรัตน์ครับพึ่ง เอาแล้วพี่พีทองเจือนะครับต้องล็อก belt ให้เรียบร้อยด้วยถ้าล็อก belt ไม่ติดเก็บสลิงไม่ครบนี่รถจะไม่ปล่อย สลิงลากพื้นอยู่สลิงลากพื้นอยู่ เอาสลิงพี่พีก็ติดอีกแล้วครับ สลิงติดพื้นครับ เอาแล้ว ไทยรัฐคำพึ่งนะครับไทยรัฐคำพึ่งวินมีปัญหาครับเนื่องจาก แบตที่ใช้ แล้วก็พี่ทองเจือจับออกมาครับตอนนี้เปิดขึ้นมาออกมา ของพี่ทองเจือครับ ขอเสียงพี่หน่อยเร็ว
ฮะ
ไปที่ไหนครับ
ได้ยินกูเหรอ เปลี่ยนแล้วนี่หว่าแล้วมึงได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะ
ลึกมาเหมือนกันนะจังหวะนี้ครับ
ไม่ได้ยินเองอ่ะ เอาก็เปลี่ยนสับกันแล้วนี่
จากเพิ่มจากเกมที่ผ่านมาไม่ถึง5คะแนนนะครับสำหรับชนะสิริพงศ์ และถ้าเกมชนะเป็นอย่างนี้ครับสนุกแน่ครับในเลนสุดท้ายนะครับชนะสิริพงศ์จากทาง ครับ
นักสิริพงศ์ครับวิ่งเดี่ยวครับ เขาคือ ขานะครับ
เอาแจก
เอาครับ วิ่งเดี่ยวครับการวิ่งเดี่ยวแบบนี้ ขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนในการแข่งขันนี้ครับ
ไปเดียว
AIS ครับ
การลำบอมเบอร์ครับแยกรถส่วนกลางแล้วก็แข่ง
ภาพบันทึกนี้อยู่ที่ใจคุณพักที่แต่เบรกครับ รายการโอเลีย ครับนาทีที่ 3.30 เป็นต้นไปทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
รายการวิทยุออโต้วีเอ็นครับทางคลื่น FM 89.5 ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ
สมาคม
รถจักรยานยนต์ไทยครับ
สมาพันธ์